สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
ครับ ครั้งที่สี่นะครับที่นุชามาจัดฟันใสกับคุณหมอปอที่ The Orange Dental Clinic นะครับ วันนี้นะครับก็ติดตามผลแล้วใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ เมื่อกี้นะครับเราก็ตรวจฟันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นุชาอยากฟังผลว่าวันนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ ฟันเริ่มเคลื่อนหรือยังเอ่ย ตื่นเต้นมากครับ
อืมโอเค หลังจากที่น้องนุชาได้ใส่ อ่าชิ้นงาน aligner ของ
ครับ
Invisalign ของอเมริกาครับหนึ่งหนึ่งคู่แรกเนาะอ่าแล้วก็ติดตามผลหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ครับ
โอ้น้องนุชาใส่ได้ดีมากเลยนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเข้ากับฟันได้ดีนะครับผม
อืม
และอย่างที่บอกไปก็คืออ่า Invisalign เนี่ยอย่างที่บอก
ครับ
ทำความสะอาดง่าย
อืมใช่
ถอดง่าย ถอดกินอาหารได้ทำความสะอาดได้ดีนะครับ แล้วก็ใช้ไหมขัดฟันได้ดีนะครับ
ใช่ คืออยากจะแชร์ประสบการณ์นิดนึง คือช่วงแรกที่ใส่ไปอ่ะ ตอนแรกคิดว่าใส่ไปแล้วมันจะปวดใช่ไหม หรือว่าจะเจ็บจะทรมานนอนไม่ได้อะไรหรือเปล่าเอาจริงๆแล้วเหมือนที่คุณหมอบอกเลย
ใช่ครับ อืม
คือมันไม่ระบมมากอ่ะ ก็คือแบบรู้สึกเหมือนมีอะไรที่ปากแค่วันแรกเท่านั้น
อืม
แต่วันต่อไปอ่ะ ก็คือปกติเลย เหมือนที่ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ ถ้ามองกันไกลๆแบบเนี้ย มันจะมองไม่ออกเลยว่าเราใส่ฟันใส
ใช่
นี่เห็นไหม
คุณหมอก็ใส่แล้วนะครับตอนนี้ใช่ครับ
ใช่มันมองไม่ออกเลย ซึ่งพอเวลาที่นุชาไป เอ่อ งานสัมมนา ไปเจอคนนั้นคนนี้ ก็คนอื่นมองไม่ออกคุณหมอ อันนี้คือข้อดีของมันเลยใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยคือช่วงที่นุชากินอาหารที่มันไม่มีสีอะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
อย่างเช่น เอ่อ ไม่เป็นแกงกะหรี่ หรือว่าอาจจะเป็นผลไม้ที่มันแดงๆอะ นุชาก็ทานอาหารได้ปกติเลย เหมือนที่คุณหมอแนะนำเลยอะครับ
อืม
อันนี้ก็คือข้อดี
ข้อดีเลย
ใช่ แล้วก็นุชาอยากจะทราบว่า
ใช่
เอ่อ อัตราการเคลื่อนที่ของฟันเนี่ย ที่เราจะต้องมาเจอกันบ่อย มันต้องบ่อยแค่ไหน หรือว่าแบบต้อง follow up follow case อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมดีเลยครับ เป็นคำถามที่ดีนะครับ
ครับ
ข้อดีของการจัดฟัน Invisalign นะ
ครับ
อย่างที่เห็นชัดเลยก็คือไม่ต้องมาเจอคุณหมอ
อืม
ทุกเดือนเหมือนการจัดฟัน
ครับ
ที่เป็นแบบโลหะเหมือนปกตินะครับ
ครับ
อย่างวันนี้น้องนุชามาตรวจกับคุณหมอนะครับ แล้วอีกครั้งถัดถัดไปเนี่ยก็นัดอีกทีประมาณ สองถึงสาม เดือน
อืม ไม่ได้นัดทีเหมือนแบบจัดเหล็กเนาะ
ดีใช่ดีมากเลยก็คือตามไลฟ์สไตล์เลยครับ
ครับ
เหมาะกับคนไข้ที่อ่าไลฟ์สไตล์ไม่ต้องเจอหมอทุกเดือน อันเนี้ยเยี่ยมเลย
อืม แบบมีธุระแบบนุชานี่คือเหมาะมากใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แต่ทีนี้คืออันนี้อยากจะแชร์อีกนิดนึง คือเวลาที่เราใส่เนี่ย ปกติเวลาที่จัดฟันแบบเหล็ก คือเพื่อนๆนุชาเขาจัดกันเยอะมาก ตอนนี้ก็คือแบบไปตามจัดแบบเหล็กแบบใสต่างๆ
อืม
เขาก็บอกว่าเวลาที่จัดฟันเหล็กอ่ะ มันก็จะมีข้อเสียคือเวลาที่เรากินอาหารมันอาจจะมีอาหารติด เอออันนี้ก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับคุณหมอ
อืม ใช่ครับผม
แล้วก็อะไรอีกดีนะ
ก็คือ
ที่
การจัดฟันแบบเหล็กใช่ไหมครับก็คืออ่ามันจะมีตัว
ครับ
bracket เนาะติดติดที่ฟันนะครับตัวเนี้ย
อ๋อ ใช่ครับ
bracket เนี่ยก็จะมีโอกาสที่ไปข่วน หรือว่าไปเกี่ยวตัวกระพุ้งแก้ม
อืม
ตัวเหงือกทำให้เกิดเป็นแผลเนาะครับ
อักเสบร้อนในอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็ตัวจะมีตัวเหล็กที่เป็นเส้นลวดพาดนะครับตัวนี้ก็คือเราจะไม่สามารถใช้ไหมขัดฟันได้
ครับ อืม
อันนี้คือข้อข้อเสียเปรียบเลยนะครับผม
ใช่ แต่ Invisalign สามารถจะ
ซึ่ง
ขัดฟันได้เลย
ใช่ ใช่ซึ่งผลที่ตามมาเนี่ยหลังเศษอาหารติดมีกลิ่นปาก
เออ ครับ
นะครับโรคเหงือกโรคฟันผุตามมานะครับแต่ถ้าเราจัดฟันแบบ
ครับ
Invisalign แบบใสเนี่ยเราสามารถถอดออกมาทำความสะอาดใช้ไหมขัดฟัน
อืม
เหมือนเราไม่ได้ใส่อะไรเลยอันนี้อันนี้ข้อดีครับผม
คือสะดวกสบายมากใช่ไหมครับ
สะดวกสบายมากใช่
คือแล้วเมื่อกี้ที่เราตรวจกันมันมีการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือยังหลังจากที่ใส่ไปแค่หนึ่งอาทิตย์
โอ้โห คืออย่างนี้ครับตัว Invisalign เนี่ยที่ใส่เข้าไปเนี่ยทุกซี่ทุกตำแหน่งเนี่ย
ครับ
มีการเคลื่อนฟันแล้ว
อืม
ใช่ครับซึ่งเป็นข้อที่ได้เปรียบนะครับ
คือเร็วมาก
เร็วมากใช่
ซึ่งนุชาอยากจะเขาอยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันเปรียบเทียบกับแบบเหล็กอะกว่าที่ฟันของเราเนี่ยมันจะถูกเคลื่อนอันเนี้ยมันใช้ระยะระยะเวลานานหรือเปล่าครับ
อืม โอ้ยถ้าจากถ้าถ้าเปรียบเทียบแบบใสกับแบบแบบ
แบบเออ
แบบเหล็กนะครับผม
ครับ
ก็คือแบบใสเนี่ยอ่า จะใช้เวลาการจัดฟันที่ สั้นกว่าแบบเหล็กเนี่ยประมาณสองถึงสามเท่าเลยครับผม
เร็ว โอ้
ใช่
ถึงว่าตอนแรกแบบระบมนิดๆประมาณวันสองวันใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยรู้สึกแบบชินปกติเหมือนไม่ได้ใส่อะไร
อืม ใช่ รู้สึกชินแล้วครับผม ใช่ครับ
เคลื่อนที่เร็วมาก
ครับผม
ครับแล้วก็นุชาอยากให้คุณหมอปอแนะนำนิดนึงว่า อะไรที่นุชาควรทำต่อหลังจากเนี้ยอะไรคือวินัยสำคัญอะไรเงี้ยอย่างเช่นต้องขัดฟันต้อง
อืม
อะไรต่อไหมอย่างเงี้ยครับ
โอเคก็คือง่ายๆเลยครับผม Invisalign เนี่ย
ครับ
ดูแล อย่างที่บอกก็คือใส่ให้มากที่สุด
อืม
นะครับอย่างน้อยวันหนึ่งยี่สิบสองชั่วโมง
ยี่สิบสองชั่วโมง
อย่างบางกรณีเนี่ยของนุชาเนี่ยอาหารที่ไม่ติดสีเนาะหรือไม่มีความร้อนเนี่ยนุชาก็สามารถทานได้
ครับ ครับ ได้เลย
จะได้อยู่กับเขาได้นานที่สุดนะครับผม
อีกนิดนึง
สอง
ร้อนแค่ไหน ก๋วยเตี๋ยวกินได้ไหม
คืออย่างนี้คือตัววัสดุ Invisalign เนี่ยมันเป็นพลาสติกเนาะครับ
เออครับ เออ
ซึ่งถามว่าร้อนแค่ไหนคือคุณหมอแนะนำว่าถ้ากินของร้อนเนี่ยก็คือหมอแนะนำแนะนำถอดออกดีกว่านะครับผมใช่
ถอดออกดีกว่า อ๋อ โอเค แต่ถ้าสมมติเป็นผัดไทยอ๋อได้ปกติใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าต้มเล้งแซ่บแบบมันร้อนๆอย่างเงี้ยทุกคนต้องถอดออกนะเดี๋ยวมันจะเกิดการสึกหรือว่าเกิดการแบบ
อ่าได้ ได้ได้ได้ปกติ ใช่
เปลี่ยนเปลี่ยนรูปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เนาะก็ฝากไว้ไม่มีอะไรเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราก็เจอกันอีกทีสี่สัปดาห์ก็คือหนึ่งเดือนใช่ไหมครับซึ่งคุณหมอบอกว่าคุณหมอจะให้อะไรนะเครื่องมืออะไร
อืม ใช่ครับ อันนี้จะเป็นชุด
ที่เตรียม
ชุดตัว aligner นะครับของ
ใช่
Invisalign นะครับก็จะแบ่งเป็นซีรีส์เนาะเป็นชุดๆอย่างเงี้ยครับผมก็คือตามที่คุณหมอดีไซน์งานไว้นะครับผมอย่างของนุชาเนี่ยคุณหมอจะนัดเจออีก
ครับ นี่ ใช่ครับ
อีกทีนึง
นี่
ใช่จะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นชิ้นงานอย่างนี้จะเจออีกทีนึงประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม
เนาะ ก็ถือว่าเร็วมากนะ
เร็วมากใช่
ใช่ไหมครับได้ให้ไปทั้งหมดเอ่อสามคู่เนาะเพราะตอนนี้ก็รวมอยู่ในปากแล้ว
ใช่ เออรวมไปด้วยสี่คู่ใช่
คู่หนึ่ง ใช่ครับแล้วก็ของนุชามันจะมีประมวลทั้งหมดยี่สิบกว่าคู่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือทั้งบนทั้งบนและล่างเนี่ยประมาณห้าสิบสองชิ้น ใช่ครับก็คือของคุณนุชาเนี่ยก็คือคุณหมอจะ
อืม
ทำให้มันรวบรัด
เร็วที่สุด
แล้วก็เร็วที่สุดแล้วก็ฟันออกมาตามแผนที่ต้องการ
โอ้ ถ้าใครที่มีปัญหาฟันแบบเอออยากจะฟันตรงฟันสวย
ใช่
แล้วก็อยากได้วิธีการเร่งรัดนุชาคิดว่าการจัดฟันแบบ
อืม
Invisalign อ่ะตอบโจทย์
ใช่
เพราะว่าหนึ่ง เอ่อทำความสะอาดง่ายสองรวดเร็วแล้วก็เราสามารถวางแผนการที่แบบจะทำให้มันแบบรัดยังไงให้ได้
ใช่ครับ อืม ใช่เห็นเห็น
ถึงจะ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าสุดท้ายฟันจะเป็นยังไง
ใช่ขนาดเมื่อกี้ที่เราตรวจกันคือแบบมันเคลื่อนละใช่ไหมครับ
before after ใช่ ใช่
เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันว่าอีกอีกหนึ่งเดือนเนาะมันจะเห็นชัดเจนเลยว่าเปรียบเทียบกันว่าก่อนแล้วก็หลังเป็นยังไงนะครับฝากทุกคนติดตามเป็นซีรีส์เป็นเรียลิตี้การจัดฟันแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนแน่นอน
ใช่ครับ อืม อืม
เพราะเมื่อก่อนคือก่อนที่นุชาจะจัดเนี่ยฟันตรงกลางเนี่ยที่เราบอกกันไปตั้งแต่แรกเนาะมันเบี้ยว
อืม ใช่
แต่พอเวลาที่จัดตามแผนถ้าเสร็จสับเรียบร้อยเลยหนึ่งเดือนมันก็น่าจะเริ่มเห็นผลแล้วแหละ
ฟันจะเริ่มเคลื่อน
ใช่ครับก็อาจจะให้ทุกคนมาดูกันว่าเฮ้ยมันเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยหรือว่าอยากจะมาตรวจฟันกับคุณหมอปอหรือว่าอยากจะมาใช้บริการนะครับนุชาแนะนำที่ The Orange Dental Clinic นะครับคุณหมอมีความเชี่ยวชาญที่เก่งมากนะครับทั้งการอุดฟันถอนฟันคุดคือถอนฟันคุดไม่เจ็บเลยคือเทพมากนะครับแล้วก็ขูดหินปูนอะไรต่างๆฟอกสีฟันก็มีใช่ไหมครับ
ใช่มีครับผม
มีวีเนียร์ไหมที่เนี่ย
ที่นี่มีครบวงจรทุกอย่างครับใช่
อุ้ยเดี๋ยวนุชาจะต้องมามาพาเพื่อนมาดูแล้วแหละครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย